ฮัลโหลครับ เออตอนนี้ถึงสี่แยกตะพงครับรถติดมากเลยครับ ครับขอโทษครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับรถรถอะไรอะครับ
โอ้ครับ
วีวีโก้วีโก้ใช่ไหมครับ
วันโม่ครับวัน
อ๋อวันโวสีอะไรครับ
ที่ขึ้นรถบัสต่อยครับ
อ๋อครับโอเคครับ คือถ่ายตอนขอโทษเขาไม่ทันเว้ย เรานัดเขาไว้ไว้ว่า บ่ายสองโมงครึ่งจะมาถึงแต่ก็ เพิ่งมาถึงอ่ะโคตรแย่เลยเราแล้วกล้องตก <laughs> แล้วก็หวังว่าเด็กๆจะไม่เอาไปทำตามนะถึงพี่จะนิสัยไม่ดีแต่พี่ดีต่อใจนะ คือตแล้วแล้วคือตอนนี้กูต้องอดแดกอะนะ
แล้ว วันไหนเข้ามาอีกอ่ะ
วันไหนนะล่ะ ว่าจะเข้ามาตอนชาติหน้าบ่าย
โอ้ยเอาให้มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวบ้างได้ไหมเนี่ย
ๆเออ
คือแบบเออก็ไม่อยากจะว่าหรอกก็เราก็ไม่เคยทักมาแค่เรื่องสั่งเค้กอ่ะ ลองลองถามหน่อยดิว่าขายต่อเปล่า มันเป็น resale อะมึงระวังราคามันแรงนะมึงต้องแบบ ไหนมาแล้วบอกเดี๋ยวเอาออกมาให้ก็ได้
วันนี้ไงวันนี้เนี่ย
ไม่ใช่วันนี้หนึ่งวันแหละ
กูว่าจะรีวิวซะหน่อยทำไงดีวะเนี่ย
แกพี่เหล่าไป
เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมายเลข ศูนย์ แปด แปด
ฮัลโหลเหรอ เออจะถามว่า อยู่ไหน ทำอะไร เดี๋ยวเจ จะถามว่า ขายเค้กต่อไหม กูอยากกิน อะไรนะ ฮะ โอเค คุณต้องของมึงจะซื้อต่อ เออจะซื้อกีเซลซะหน่อย ไอ้สัสกินกาแฟไม่เป็น โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปแป๊บนึง ไอ้เหลา ไหนสตรอเบอรี่กู ขอนำเสนอ The eighty-eight ไหนบอกว่ากินข้าวก่อนแม่
เออก็ถ่ายหน้าแม่เหรอ
อืมไม่เอากินขนมก่อน
ฮะ ทำอะไรแม่
แอคท่า แล้วทำอะไร เฉยเลย มีให้ช้อนเล็กแค่เนี้ยเหรอ อันนี้มันช้อนเก่า
เปล่า เพียงแต่ไม่ได้คิดถึงใครคน อ้าวทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า อย่างที่ทุกคนได้เห็นแหละเหตุการณ์วันนี้ทั้งหมด ก็ทั้งจะไปซื้อต่อเค้กแต่ได้รับเค้กแหละได้รับเค้กจากคนคนหนึ่งนะแต่เราคิดว่าเราน่าจะไม่อิ่ม <laughs> แต่ช่างมัน ก็คิดว่าผมจะกินเค้กต่อแม่ยังไงดีดีกว่า จะอิ่มหรือเปล่าไม่รู้เลย คือไม่ได้ใช้ช้อนแบบแม่นะ จะใช้หลอดกิน เฮ้ย อร่อยว่ะ วิธีการทำเค้กสตรอเบอรี่นะง่ายมาก จะบอกให้ แค่มีแป้งเค้ก ผงฟูนมผงไข่ไก่ ไข่แดง น้ำตาลทราย เกลือ น้ำ ที่เหลือก็เตรียมเองนะ ก็บ๊ายบายเอาแล้วใช่ปะ
อ่า
รสใหม่ กาแฟผสมส้ม สัตว์ลืมคน